มณีแดนสวงครับ มณีแดนสวงครับ ละครเป็นละครหลังข่าว
เร็ว ร่อนแรก
แม่ลงดีละ
โอ้ยเวียนหัวแล้วเนี่ยหมุนตาม ไปนู่นแล้วเป็นกลุ่มแล้ววนไหนวนแล้ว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  เหินฟ้าอยู่ตรงกลาง
ไปต่อเลย
ปะ ปะ ปะ
เฮ้ย ลี่ลงแล้ว เจออะไรมา มีใครมั่งเนี่ยมีบูบูซ้ายสุดเลย แล้วก็นกใครเนี่ย เยลโล่
นกสามก็อ่องลงดีไม่ลง